ลองทำตามกันดูนะคะ บางทีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมันก็ช่วยเราได้นะคะ กระโปรงต่อแปดชิ้นย้วยๆแบบนี้เนาะเวลาเราจะพับเย็บนะคะ ถ้าหากว่า เนี่ยเราไม่พับสองครั้ง เล็กแบบนี้หรือว่าพับเล็กแบบนี้เนาะแล้วเราจะพับใหญ่หน่อยเนี่ยมันจะชอบบิดนะคะ เราก็จะมาใช้วิธี เราจะไม่ใช้วิธีแบบว่าเย็บเข้า เย็บหักมุมเข้าแต่ละตะเข็บเนาะเราจะมาใช้วิธีรีดนะคะ เอารีดยังไงเพื่อนๆดูนะเราวางแผ่ออกไปก่อนนะคะ เปิดเตารีดให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็ใช้ปลายเตารีดปลายเตารีดของเราเนาะของพี่จะใส่แผ่นรองไว้มันจะไม่เงานะคะ เนี่ยเราจะวางเตารีดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้มือข้างนึงของเรานะคะ ดันผ้านะคะ ตามเข้ามา แบบนี้ ให้ริมผ้าเนี่ยเขามีความย่น เทคนิคนี้ได้มาตอนไปฝึกงานเย็บหน้าร้านนะทุกคน ที่เคยเล่าว่าฝึกไปโดนด่าไปเมื่อปีสามแปดอ่ะ แต่ว่าเทคนิคของเขาก็โอเคอยู่นะ ทำให้เขาย่นย่นแบบนี้เลยนะ ถามว่าย่นย่นแบบนี้เวลาเราเย็บเนี่ยมันจะเป็นจีบด้านในไหม เดี๋ยวเพื่อนๆต้องมาดูนะคะ ตอนตอนเย็บ เวลาเย็บเราก็พับปกติ ตัวนี้จะเย็บประมาณสามกระเบียด เนี่ย เวลาเราเย็บใช่ไหมไอ้ตรงที่เราทำให้ย่นย่นไว้นะคะ เขาก็จะอยู่แบบนี้ เราดึงดึงผ้าตัวนะคะ เข้ามาหาตัวเรา ตัวนี้ผ่อนเข้าไปหาจาก เข้าไปหาตีนผี เย็บเสร็จแล้วด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงที่ย่นย่นเราก็แบบนี้ เนี่ย ด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เราจะต้องเอาไป รีดนะคะ รีด ไปรีดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆดูนะคะ ส่วนที่เรารีดย่นย่นไว้เขาจะหายไป แล้วก็ไม่มีรอยเย็บที่เป็นพับจีบหรือว่าโดนจีบของส่วนที่เรารีดให้ย่นเลยนะเพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยด้านในนะ เนี่ยรีดออกมาแล้วก็จะเรียบแบบนี้ เนี่ยชายกระโปรงกว้างๆอ่ะทำได้ เนี่ยด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้ ลองทำตามกันดูนะคะ บางทีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมันก็ช่วยเราได้นะคะเนี่ย